ส้มตำ20 บาทเยอะๆจ้า สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซ์ซี่กินยั่วค่ะสำหรับวันนี้ไอซ์พาทุกคนมาอยู่ที่นี่เลยค่ะร้านส้มตำ20 แจ้งวัฒนะซอย 14 ค่ะทุกคนค่ะก่อนอื่นไอซ์ขอเท้าความก่อนเลยว่าไอซ์เคยมารีวิวรอบนึงแล้วตั้งแต่เกือบ2 ปีที่แล้วปีนี้ไอซ์ยังไม่มาเห็นเขาบอกว่ามีเมนูใหม่ๆไอซ์ก็เลยอยากมารีวิวให้ทุกคนดูอีกรอบและที่สำคัญพี่ๆยูทูบเบอร์และคนดังหลายๆคนเขามารีวิว อย่างไอซี่ไม่จัดไม่ได้แล้วก็เลยจัดให้ทุกคนดูนะคะมาดูกันค่ะว่าสำหรับเมนูใหม่ร้านส้มตำ20 จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามไอเข้ามาได้เลยค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะสำหรับเมนูต่างๆนะคะบอกได้เลยว่าสั่งมาเต็มโต๊ะคือแบบว่าโมโหหิวค่ะสั่งมาแบบจุกๆให้คุ้มค่ากับการเดินทางมาจากจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อมากินส้มตำ20 บาทนะคะนี่เลยค่ะ signature ของที่นี่ก็คือส้มตำ20 บาทได้เยอะมากทุกคนค่ะและเมนูใหม่ที่ไออยากมาลองก็คือนี่เลยจ้าปีกไก่ทอด spicy นะคะบอกได้เลยว่าน่ากินมากโอเคค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามากินกันได้เลยจ้า ก่อนอื่นไอ้ขออนุญาตชิมน้ำปลาร้าหน่อยนะคะว่าจะยังสูตรเดิมอยู่ไหม มากินเมื่อ2 ปีที่แล้วบอกได้เลยว่าอร่อยมากโอ้ย ส้มตำ20 บาทเยอะๆจ้า น้ำปลาร้าเขาดีทุกคน แซ่บทุกคน ส้มตำดีมาก และอีกหนึ่งเมนูใหม่ลาวแซลมอนค่ะเขามีสูตรน้ำปลาร้าวาซาบิทุกคนคือปลาร้าผสมวาซาบิบอกได้เลยว่าไอแอบชิมไปแล้วนิดนึงอร่อย คือมันจะเป็นรสชาติของปลาร้าแล้วมีกลิ่นวาซาบิแบบตีขึ้นจมูกนะทุกคน วาซาบิราดลงไปเลยค่ะราดลงแบบจุกๆ ผักชีลาว เราต้องกินคำโตๆกินแบบจุกๆตรงกลางก็จะเป็นสมุนไพรนะคะพวกตะไคร้กระเทียม อุ้ย ก็อาจจะมีเสียงรถเยอะนิดนึงนะคะมันติดถนนค่ะสำหรับที่นั่งกินก็จะมีอยู่2โซนด้วยกันก็จะเป็นฝั่งโซนตัวร้านนะคะแล้วก็แยกออกมาเป็นฝั่งนี้มันเหมือนนั่งชิลเลยค่ะทุกคนค่ะฝั่งนั่งชิลก็คือเปิดตอนเย็นมาดูสำหรับปีกไก่ทอดสไปซี่นะคะ เครื่องเทศดีมากก็จะเป็นแบบไก่เผ็ดนะทุกคนมีรสชาติเปรี้ยวนิดนึงเปรี้ยวไม่ใช่บูดนะทุกคนเป็นรสชาติเปรี้ยวของเครื่องเทศ อันนี้ก็20 บาททุกคนเป็นตำขนมจีนตำขนมจีนน้ำปลาร้า20 บาทยั่วๆจ้าอุ้ยเส้นยาวมากจุกมาก อาจจะมีแมงวันนิดนึงนะคะเพราะว่าร้านเขาก็คือเป็นร้านโอเพนค่ะไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ธรรมชาติล้วนๆก็เป็นเมนูเมี่ยงหอยแครงนะคะทุกคนปลาร้าเขาคือนัวขออนุญาตใช้มือลุยเลยนะคะน้ำจิ้มเมี่ยงหอยแครงราดลงไปเป็นน้ำจิ้มถั่วนะคะน้ำจิ้มหวาน เมี่ยงหอยแครงอร่อยขอจัดอีกสักคำหอยแครงแบบจุกๆลงไปเลยค่ะหอยแครงเยอะๆจ้า จิ้มกับน้ำจิ้มไปเลย น้ำจิ้มน้ำมะขามเปียกติดใจแซลมอน ลงไปกับวาซาบิคำโตๆเลยค่ะ หอยนางรมอีกหนึ่งเมนูหอยนางรมเขาตัวโตมากค่ะทุกคนค่ะ อุ้ย แตกในปากคำ อันนี้เป็นอะไรทอดเอ่ยน่าจะผักทอดไหมจิ้มน้ำจิ้ม กรอบ บอกได้เลยว่าสำหรับใครที่มาร้านส้มตำ20ไม่ได้กินแค่ส้มตำ20แน่นอนเขามีเมนูที่หลากหลายไว้บริการทุกคนเลยค่ะสำหรับพิกัดนะคะก็อยู่ที่แจ้งวัฒนะซอย14ค่ะเข้ามาร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะป้ายอย่างใหญ่เลยนะคะส้มตำ20 บาทค่ะหรือสามารถ search GPS มาก็ได้ค่ะพิมพ์คำว่าส้มตำ20แจ้งวัฒนะค่ะกินแซลมอนอีกแล้ว เอาลองกินกับ เครื่องเคียง สมุนไพร มาทุกคนเมนูอันนี้น่าจะเป็นเหลาหมูกรอบไหมมีข้าวโพดมีหมูกรอบมีแซลมอนอุ้ยมีกุ้งสดด้วย สำหรับเมนูนี้ก็เป็นเจ้ามหาสมุทรนะคะคือรวมมหาสมุทรเลยค่ะอันนี้น่าจะเป็นปูจืดค่ะทุกคนค่ะตัวใหญ่มาก ชอบกินมากเลยนะทุกคนปูจืดเนื้อมันเยอะ กินปูดิบเป็นครั้งแรกก็ปูจืดนี่แหละ ใส่ยำมะม่วง หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ทุกคนตัวอย่างใหญ่ คุยใส่กับส้มตำ ปูม้า ปูม้าสดบวกกับน้ำจิ้มน่าจะเป็นซีฟู้ดไหมตัวที่ราดมา มาร้านส้มตำอีสานก็มีอาหารทะเลให้กินด้วย หลากหลายสไตล์ค่ะทุกคนค่ะ แนะนำมาเลยนะคะสำหรับเมนูใหม่ก็อร่อย มาที่ไก่กันบ้างค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เป็นไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างสูตรของทางร้าน นี่ปีกไก่ จิ้มกับน้ำจิ้มไก่ สูตรน้ำจิ้มมะขามเปียกของทางร้าน แซ่บทุกเมนู อร่อยยกนิ้วเลยค่ะทุกคนค่ะ แนะนำให้ทุกคนมาลองเลยค่ะสำหรับร้านส้มตำ20 บาท แจ้งวัฒนะซอย 14 นะคะ บอกได้เลยว่าอร่อยทุกเมนูจริง ๆ ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ ที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอสำหรับใครที่อยากให้ไอรีวิวร้านไหน หรืออยากให้ไอไปกินอะไร สามารถคอมเมนต์บอกไอได้เลยนะคะ ไปได้ก็จะไปเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไอขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย